เงามืดของตวลสเลง กลางกรุงพนมเปญ มีอาคารเรียนเก่าเงียบๆ ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นโรงเรียนมัธยม ตวลสเวเปรย ทศวรรษ 1960 เด็กนักเรียนเคยวิ่งเล่นในสนาม เสียงหัวเราะดังลอดออกมาจากห้องเรียน แต่เดือนเมษายนปี 1975 ความเงียบได้เข้ามาแทนที่ทุกเสียง หลังเขมรแดงภายใต้การนำของพลพตเข้ายึดอำนาจ อาคารแห่งนี้ถูกปิดตาย โต๊ะเรียนและกระดานดำถูกเคลื่อนออก หน้าต่างถูกขึงด้วยลวดหนาม และที่นี่ได้รับชื่อใหม่ ตวลสเลง หรือที่รู้จักในรหัส S21 จากสถานที่ให้ความรู้ กลายเป็นศูนย์กักกันและสอบสวนที่ผู้คนในยุคนั้นหวาดกลัวที่สุด และเมื่อประตูเหล็กบานนั้นปิดลง โลกภายนอกก็ถูกตัดขาดไปตลอดกาล วันที่ก้าวเข้าสู่ตวลสเลง ผู้ถูกพามาที่นี่มาจากทั่วกัมพูชา ทั้งจากในเมืองและชนบท ส่วนใหญ่ถูกกล่าวหาว่าเป็นศัตรูของรัฐ ตามนิยามของเขมรแดง ข้อกล่าวหามีตั้งแต่เคยทำงานให้รัฐบาลเก่า เป็นทหาร เป็นข้าราชการ ไปจนถึงแค่รู้จักหรือมีความเกี่ยวข้องกับคนที่ถูกสงสัย แม้บางครั้งจะเป็นเพียงการเข้าใจผิด แต่ในยุคนั้น แค่ชื่อของคุณไปอยู่ในรายงาน ก็เพียงพอให้ถูกนำตัวมาที่นี่ เมื่อถึงหน้าประตูเหล็ก ผู้ถูกจับจะถูกนำผ่านทางเดินแคบที่ขึงด้วยลวดหนาม เสียงฝีเท้าดังก้องในทางเดินยาว และจบลงด้วยเสียงประตูปิดดัง ขั้นตอนแรกคือการบันทึกข้อมูลส่วนตัว ชื่อ อายุ ภูมิลำเนา จากนั้นถ่ายภาพใบหน้าทันที ภาพเหล่านี้ยังคงจัดแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์จนถึงปัจจุบัน ดวงตาในภาพถ่ายจำนวนมาก จ้องออกมาเหมือนจะเล่าเรื่อง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอด ตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามา ทุกคนรู้เพียงอย่างเดียว ว่าที่นี่ไม่ใช่โรงเรียนอีกต่อไป แต่คือโลกอีกใบที่ถูกตัดขาดจากภายนอกอย่างสิ้นเชิง กฎ 10 ข้อของตวลสเลงภายในคุก ตวลสเลงมีกระดานป้ายไม้ขนาดใหญ่ติดอยู่บนผนัง ตัวอักษรสีขาวบนพื้นสีดำเรียงกันเป็นกฎ 10 ข้อสำหรับผู้ถูกกักตัว กฎเหล่านี้ไม่เพียงควบคุมการกระทำ แต่ยังพยายามควบคุมทุกความคิดและการตอบสนอง แม้ว่าภายหลังหัวหน้าคุกดุชจะให้การต่อศาลว่า ป้ายนี้อาจถูกเขียนขึ้นโดยเจ้าหน้าที่เวียดนามที่มาจัดพิพิธภัณฑ์ในปี 1979 แต่มันก็ยังคงสะท้อนภาพความเข้มงวด และความกดดันที่ผู้คนเผชิญใน S21 ได้อย่างชัดเจน นี่คือกฎทั้ง 10 ข้อที่ปัจจุบันยังคงติดอยู่ในพิพิธภัณฑ์ ข้อที่ 1 เมื่อถูกถามต้องตอบทันที อย่าแสร้งทำเป็นไม่เข้าใจ ข้อที่ 2 อย่าหาเรื่องปกปิดความจริง ข้อที่ 3 อย่าแสร้งโง่เพื่อก่อความยุ่งเหยิงต่อการปฏิวัติ ข้อที่ 4 เมื่อถูกถามต้องตอบทันที อย่าลังเล ข้อที่ 5 อย่าพูดเรื่องความผิดทางศีลธรรม หรือขัดต่อหลักการปฏิวัติ ข้อที่ 6 แม้ถูกลงโทษทางร่างกาย ห้ามส่งเสียงร้อง ข้อที่ 7 ห้ามทำอะไรโดยพลการ ต้องรอคำสั่งเท่านั้น ข้อที่ 8 ห้ามอ้างข้อแก้ตัวใดๆ เพื่อปกปิดการทรยศ ข้อที่ 9 หากฝ่าฝืนจะถูกลงโทษตามที่กำหนด ข้อที่ 10 การละเมิดใดๆ จะถูกลงโทษทันทีตามระเบียบ กฎเหล่านี้เป็นเครื่องเตือนใจถึงบรรยากาศกดดันและความหวาดกลัวที่ปกคลุมทั่วทั้งกำแพงของ Tuol Sleng ชีวิตประจำวันใน Tuol Sleng ภายในกำแพงสูงและลวดหนามของ Tuol Sleng ทุกวันเริ่มขึ้นเหมือนเดิม ในความเงียบผู้ถูกกักตื่นตั้งแต่เช้า ไม่ใช่เพราะเสียงระฆังหรือเสียงนก แต่เพราะเสียงฝีเท้าของเจ้าหน้าที่ที่เดินตรวจห้อง หลังตื่น ไม่มีการพูดคุย ทุกคนต้องนั่งในท่าที่กำหนด โดยไม่ขยับเกินกว่าที่อนุญาต สายตาต้องก้มต่ำ ห้ามมองออกไปนอกหน้าต่าง แม้เพียงเงยหน้ามองกำแพงด้านนอก ก็อาจถูกมองว่าละเมิดกฎ อาหารและน้ำถูกส่งมาเพียงพอให้มีแรงอยู่ต่อ การออกไปจากห้องจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีคำสั่ง ไม่ว่าจะเป็นการสอบสวนหรือการย้ายไปอีกพื้นที่ เวลาผ่านไปอย่างช้า จนหลายคนไม่รู้ว่าวันนี้คือวันอะไรแล้วสำหรับผู้ที่อยู่ใน Tuol Sleng ทุกวันเหมือนกัน เงียบง่วงงัน และเต็มไปด้วยความกดดันที่ไม่เคยจาง ใน Tuol Sleng การได้ยินเสียงเรียกชื่อตัวเองไม่เคยเป็นข่าวดี เสียงนั้นมักจะมาพร้อมกับความเงียบงันของห้องกัก เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น และสำหรับผู้ที่เคยผ่านประสบการณ์นี้มาแล้ว พวกเขารู้ดีว่านั่นหมายถึงการเดินทางครั้งสุดท้าย เจ้าหน้าที่จะเปิดประตูเหล็กอย่างเชื่องช้า เสียงบานพับดังเอียดคล้ายประกาศล่วงหน้าให้ทุกคนในห้องรู้ว่า ถึงเวลาแล้ว พวกเขาจะอ่านชื่อทีละคนชัดถ้อยชัดคำ เสียงทุ้มต่ำก้องสะท้อนในพื้นที่แคบ เหมือนค้อนตอกลงบนโลงศพ ไม่มีการบอกเหตุผล ไม่มีการบอกปลายทาง เพียงคำสั่งสั้นๆ ให้ลุกขึ้นและเดินออกมาเข้าแถว ผู้ถูกเรียกต้องก้าวเท้าอย่างเชื่องช้า ผ่านสายตานับสิบคู่ที่ยังคงนั่งเบียดกันอยู่มุมห้อง ดวงตาเหล่านั้นเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ผสมปนกัน ความเศร้า ความหวาดกลัว และการยอมจำนน พวกเขามองตามจนกระทั่งเงาหลังของเพื่อนร่วมชะตากรรม เลือนหายไปตรงประตูใหญ่ของอาคาร หลังจากนั้นไม่มีใครเห็นคนเหล่านั้นอีกเลย ปลายทางของขบวนเล็กๆนี้อยู่ห่างออกไปนอกกรุงพนมเปญ เอกสารหลังสงครามระบุว่า พวกเขาถูกพาไปยังสถานที่ที่เรียกว่าชวงเอก หรือที่โลกจดจำในชื่อ ทุ่งสังหาร ที่นั่น ท่ามกลางบ่อน้ำและหลุมดินนับร้อย คือจุดสิ้นสุดของเส้นทางสำหรับผู้ที่ก้าวพ้นประตูตวลสเลงออกไปในวันนั้น เสียงปืน เสียงเครื่องมือทุบตี และความเงียบหลังจากนั้น คือสิ่งสุดท้ายที่พวกเขาได้ยิน สำหรับผู้ที่ยังเหลืออยู่ในห้องกัก ความเงียบที่ปกคลุมยามค่ำคืนนี้จะหนักหน่วงกว่าเดิม ไม่มีเสียงพูดคุย ไม่มีการสบตา มีเพียงความคิดที่กัดกินอยู่ในใจว่า วันหนึ่ง ชื่อของตนเองก็อาจถูกเรียกขึ้นมาเช่นเดียวกัน และเมื่อถึงเวลานั้น พวกเขาก็จะได้ออกเดินบนเส้นทางที่ไม่มีวันย้อนกลับ แต่ในบรรดานักโทษนับพัน ไม่ใช่ทุกชื่อที่ถูกเรียกจะจบลงที่ทุ่งสังหาร มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่กลับมาจากหน้าประตูเหล็กแห่งนี้ หนึ่งในนั้น คือชายชื่อโบเมง โบเมงเป็นช่างวาดภาพมากฝีมือ ก่อนถูกจับเขามีชีวิตธรรมดา ทำงานศิลป์เลี้ยงชีพ แต่ในปี 1976 เขาและภรรยาถูกพามายังตวลสเลง โดยไม่มีการบอกสาเหตุ เขาถูกสอบสวน ถูกทรมานเหมือนนักโทษคนอื่นๆ และเช่นเดียวกัน เขาได้ยินเสียงเรียกชื่อของคนรอบข้างทีละคน จนในที่สุด วันหนึ่ง เขาก็คิดว่า ชื่อของตัวเองคงใกล้ถึงคิวแล้ว ทว่าทุกอย่างเปลี่ยนไปในวันที่เจ้าหน้าที่รู้ว่าเขามีฝีมือวาดภาพ แทนที่จะถูกส่งออกไปสู่ทุ่งสังหาร เขากลับถูกย้ายไปยังห้องเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยผ้าใบและสี หน้าที่ของเขาคือวาดภาพเหมือนของพลพตและผู้นำเขมรแดง ผลงานต้องสมบูรณ์ไร้ที่ติ เพราะความผิดเพียงเส้นเดียว อาจหมายถึงจุดจบ ในขณะที่เพื่อนนักโทษยังคงถูกเรียกชื่อและหายไปในความมืด โบเมง นั่งอยู่หน้าผ้าใบ กวาดพู่กันอย่างเงียบงัน เขารู้ว่าตนรอดมาได้ เพราะยังมีประโยชน์ แต่ทุกการรอดของเขากลับแฝงด้วยความรู้สึกผิด เพราะภรรยาของเขาไม่เคยเดินกลับมาจากเส้นทางนั้นเลย เงาสุดท้ายของตวลสเลง มกราคม 1979 กองทัพเวียดนามเคลื่อนเข้าสู่กรุงพนมเปญ เสียงเครื่องยนต์รถถังและปืนใหญ่กลบความเงียบอันยาวนาน เมื่อทหารเวียดนามบุกถึงตวลสเลง พวกเขาพบเพียงผู้คุมที่หลบหนีอย่างลนลาน และนักโทษเพียงไม่กี่คนที่ยังมีลมหายใจ ภายในอาคาร ห้องขังยังคงมีโซ่ตรวนกองอยู่กับพื้น เตียงเหล็กเปื้อนคราบสนิมและเลือดยังตั้งอยู่ในตำแหน่งเดิม ผนังบางห้องมีรอยกระสุนเจาะเป็นรู เสมือนบันทึกการสังหารในนาทีสุดท้าย เอกสารรายชื่อ ภาพถ่ายนักโทษ และเครื่องมือทรมานยังถูกทิ้งไว้ หลักฐานที่บอกเล่าเรื่องราว โดยไม่ต้องใช้คำพูด ไม่นานหลังจากนั้น รัฐบาลใหม่ของกัมพูชาจึงตัดสินใจเก็บสถานที่นี้ไว้ ไม่ใช่เพื่อใช้เป็นคุกอีกต่อไป แต่เพื่อให้มันเป็นพยานเงียบของอดีต ตวลสเลงถูกเปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ภาพถ่ายนักโทษนับพันแผ่น ถูกติดเรียงบนผนัง เตียงเหล็ก โซ่ตรวน และเครื่องมือทรมานถูกคงไว้ในตำแหน่งเดิม เพื่อให้ผู้มาเยือนได้เห็นกับตา ทุกวันนี้ผู้คนจากทั่วโลกเดินผ่านประตูเหล็กที่ครั้งหนึ่งเป็นเส้นแบ่งระหว่างชีวิตและความตาย พวกเขาเดินผ่านห้องที่เคยเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้อง และวันนี้เต็มไปด้วยความเงียบสงัด ความเงียบที่บรรจุเสียงของอดีต เสียงที่ไม่เคยจางหาย บทเรียนจากตวลสเลงจึงไม่ใช่เพียงเรื่องของกัมพูชา แต่มันคือคำเตือนต่อมนุษยชาติทั้งหมด ว่าความโหดร้ายสามารถเกิดขึ้นได้ทุกที่ หากเราเลือกที่จะลืม